สวัสดีค่ะ วันนี้มุกมณีกับอันดาเพื่อนรักมาเที่ยวสวนสนุกเปิดใหม่นะคะ ที่โลตัสศรีนครินทร์นะคะ ดูลีลาความสนุก ของเล่นเปิดใหม่ค่ะ กว้างมาก เราเข้าไปดูเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวมุกมณีกับอันดาจะพาเล่นค่ะ หนึ่งชั่วโมงเก้าสิบบาท ของเล่น ยังใหม่อยู่เลย กว้างมาก สะอาด แนะนำเลยค่ะ เด็กๆเล่นสนุกกันมากเลย ไปดูนะ มุกมณีกับอันดาจะพาเล่นของเล่นค่ะ เบาไปไหมอันดาลูก
ลงมาลงมาเดี๋ยวเวียนหัว ลงลงก่อน
ลงก่อนเร็วลงก่อน
จอดแล้วลงก่อนให้น้องเขาเล่นคนเดียวลูก เราลง เดี๋ยวเวียนหัว เอาลงมา เออลงมาลูก
พอออกมาจากของเล่นโอ้ยหมุนมากไปหน่อยเวียนหัวกันเลย ทั้งมุกมณีอันดาสลบไปเลย <laughs> สองสาวก็ไปเล่นปีนกำแพงนะคะ ปีนป่ายกำแพง เด็กโตเล่นได้นะ เจ็ดแปดขวบก็เล่นได้กำลังพอดีเลยค่ะ เด็กเล็กยิ่งสนุกเลยค่ะ มันมีโซนหลายโซนมากเลย ของเล่นที่เปิดใหม่ ที่โลตัสศรีนครินทร์ค่ะ ชั้นสองนะคะ ตรงนี้จะเป็นบ่อหินหลากหลายสีนะคะ คล้ายๆทรายแต่เป็นหินสะอาดก้อนเล็กๆค่ะ หลากหลายสีเล่นกันสนุกเลย ไม่สกปรกไม่ติดตัวค่ะ เป็นหินก้อนเล็กๆ ของเล่นหลากหลายมาก หลากหลายสี สีสันสวยงาม ลองดูมุกมณีกับอันดาพาเล่นค่ะ พอเล่นของเล่นเสร็จ เราก็มาขับรถกันนะคะ รอบแรกน้องมุกไม่กล้าขับเองให้คุณแม่พาขับ สนุกสนานมากเลย มีเด็กๆมาเล่นกันเยอะเลย รอบแรกยังไม่กล้า รอบถัดไปโชว์ ความเก่งเลย ไปดูกันค่ะ ไม่เห็นตัวอะไรไปเลยเห็นไหม โอ้ หลานยายข้าวสอนจริงเลยเนี่ย เอาตามสอนจังเลยลูกเยี่ยมเลย ไปเลยดูทาง มาดูลีลาการกินข้าวของสาวๆ มุกมณี confirm ว่าราเมงร้านนี้อร่อยมาก คนเดียวหมดไปสามชาม จะบอกว่าร้านนี้เขาทำชามสำหรับเด็กด้วยนะคะ ชามละยี่สิบสองบาท มุกมณีกินไปสามชาม confirm ความอร่อยค่ะ ดูลีลาการกินของสาวๆนะคะ มุกมณีกับอันดาค่ะ
สาหร่าย
confirm ความอร่อยใช่ไหม
แบบอีหลีเราให้มุกว่ามาเล่นบ้านหนูแต่หนูจะไม่เล่นรถ
มันไม่ทันหรอกลูก มันเหลือเวลาแค่ไม่กี่นาทีชั่วโมงเอง
มันเล่นหนึ่งชั่วโมง
โอ้ย แม่ไปถึงบ้านแม่ก็ต้องวนรถกลับมาแม่ก็เหนื่อย
เดี๋ยวเวลาแม่มารับลูก
เดี๋ยวนั่งแท็กซี่กลับไปเอง
เดี๋ยวเสาร์ไหนค่อยมา
เนาะ
หมดยัง
แป๊บหนึ่ง
มุกกินลูกชิ้นสิลูก
อืมตายแล้ว
ปล่อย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 
คุณยาย ของหนูอร่อยหรือว่าหิว
ตัดภาพมาที่คนนี้
เอาเสียงดังเสียงดัง เอาเอาอีก เอาอีกเสียงดัง
โอ้ยใจเย็นนะลูก ชื่อ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ช่องปอมุก แฟมิลี่ ด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปสนุกๆ ออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันค่ะ มาดูลีลาการกินของสาวๆนะคะ ซดน้ำสนุกมาก อร่อย มุกมณี confirm ค่ะ สามชาม
เสียงดังๆเสียงดังๆ